สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง 3 รัฐนะคะ ประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 นะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังเนาะของวันที่ 31 นะคะ ว่าผลออกอะไรบ้าง 3 รัฐนะคะ รัสเซียออก 20642 20642 พี่น้องให้เด่นที่ 8 ไปนะคะ อันนี้ หลุดไปนะคะ อังกฤษ 36349 พี่น้องให้ 84 ออก 49 นะคะ อันนี้ก็หลุดไป นะ เยอรมันปิดที่ 83427 อันนี้ก็หลุดนะคะ ขอโทษมากๆเลยนะคะ หลุดหมดเลยสำหรับ 3 รัฐวันที่ 31 ที่ผ่านมานะคะ อันนี้น่าจะเป็น 384 เนาะ นี่เสียดายมากเลยนะคะ น่าจะสลับมาเป็น 8 อยู่ข้างหลัง พี่น้องให้เด่น 8 ไปโดดลงต่ำหมดเลยนะคะ ช่วงนี้หุ้นนี่ จับจุดยากมากๆเลยค่ะ เวลาเราจับสูงก็ลงต่ำ เราจับต่ำลุกขึ้นสูงนะ อันนี้ก็พลาดไปต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันที่ 1 เมษายนเลยนะคะ พี่น้องจับเด่นให้ที่ เด่น 5 แล้วก็ 8 นะคะ จะวิ่งจะรูด นะ จับคู่ก็จะมี 51 50 52 58 นะคะ 50 50 51 52 58 นะคะเขียนสลับไปนะ ทีนี้ 8 ก็จะมี 81 83 86 แล้วก็ 87 นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ก็เน้นไปที่เด่น 5 แล้วก็ 8 นะ พี่น้องคิดว่า ถ้าจะเน้นไปทางหลักใดหลักหนึ่งนะ พี่น้องคิดว่าน่าจะมา 8 นะ พี่น้องให้เด่นไปที่ 8 แล้วกันค่ะ นะให้เด่นไปที่ 8 เพราะเมื่อวานนี้เขาลงต่ำแล้วแต่วันนี้เปิดมาค่อนข้างสูงนะตัวเปิดมาค่อนข้างสูงฉะนั้นพี่น้องคิดว่าถ้าจะเน้นไปหลักใดหลักหนึ่งก็เน้นไปที่8นะคะ81หรือจะรูด8นะคะรูด8วิ่ง5รูด8ก็ได้นะคะ วิ่ง5รูด8นะถ้า8ก็นี่เลยค่ะ ถ้าไม่รูด ลองจับ วัดดวงไปเลยก็จะมี81 83 86 87 85ด้วยนะ85 58ทุกตัวต้องกลับด้วยนะคะกลับด้วยนะ5115 5005ค่ะ สำหรับแนวทาง3รัฐเราก็มารอลุ้นกันเวลาเดิมนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะแนวทางทุกๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะมีเป๊ะมีปังนะคะมีเศร้ามีเหงานะ ยังไงก็ต้อง ขอโทษด้วยนะคะถ้าตัวไหนที่ทำให้ผิดพลาดไปนะคะแนวทางไหนที่ผิดพลาดไปบ้างนะคะ ทีนี้ สำหรับดาวโจนส์นะคะเราก็มาเจอกันเวลาเดิมเนาะสำหรับใครที่ชอบลุ้นหุ้นดาวโจนส์นะคะ ดึกๆเช้าของวันใหม่เนาะผลออกนะคะ ตี 3:05 น.เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่น้องก็จะลงดาวโจนส์นะคะเวลาเดิมนะคะ เวลาประมาณไม่เกิน3 ทุ่มค่ะ3 ทุ่มเวลา4 ทุ่มค่ะไม่เกิน4 ทุ่มเวลาไทยนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องพาเฮงสมาชิกใหม่เข้ามาก็อย่าลืมนะคะกดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ